ครับก็สวัสดีครับผมนะครับกลับมาพามาเบิงแตงโม อายุ แปด วันนะครับ ได้แปดวันมือแปดมือแล้วนะครับ ของไอ้ แตงโมหน่อยนะครับ ก็จะมา เว้านะครับแชร์ประสบการณ์ ของอายุแตงโมอายุแรกเกิดนะครับผม นะครับ ที่ที่เฮาต้องเตรียมนะครับสำหรับแตงโม อายุแรกเกิดนะครับ คือนะครับมือแรกมือแรกมือสองนะครับ เราต้อง ฉีดวัคซีนให้มันนะครับ ฉีดวัคซีนให้ เพราะว่าวัคซีนคือหยังนะครับ ยากันเปื่อยนะครับ ยาป้องกันแมลงนะครับ สองโตนะครับ มีปุ๋ยบำรุงทางใบก็ ใส่ฮอร์โมนใส่ยาบำรุงให้นะครับฉีดยาอัดเข้าไปนะครับผม นะครับ คือ ถ้าเฮาเลย มือแรกมือสองไปนะครับบ่ทันได้ฉีดนะครับ เขาจะเริ่มเปื่อยนะครับผม อายุ สำหรับ สำหรับแตงโมที่ลงลงพื้นนะครับ ลงดินนะครับ แต่ว่าส่วนไอ้แตงโม ลงถาดนะครับก็คงจะ ฉีดยากันกันเปื่อยนะกันเปื่อยไว้นะครับผม ยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อรานะครับป้องกัน เพราะว่าเขาจะเขาจะเปื่อยลงนะครับ เพราะต้นอ่อนเขาอ่อนแอนะครับต้นน้อยเขาอ่อนแอนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับสำหรับมือมือใหม่เนาะ มือใหม่มือเก่าเพิ่นก็คงจะ เก่งและชำนาญนะครับผม นี่คือเอาประสบการณ์จริงนะครับ มาเรา มาเรามาแชร์ให้ฟังเพราะว่า ประสบการณ์ก็ยังหน่อยนะครับ แต่ว่า เราเฮ็ดไปพร้อมนะครับ ศึกษาไปนำนะครับ นี่ครับข้างหลังนะครับ อายุแปดวันนะครับแปดวันเดี๋ยวจะพาชมนะครับแปดอัน แตงโมแปดมือมันมันมีต้นลักษณะแนวใดนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่เฮาดูแลไอ้แตงโม แตงโมแรกเกิดนะครับ แตงโมน้อยนะครับ มี ไอ้ ยากันเปื่อยนะครับยาไล่แมลงนะครับแมลงนี่ไวนะครับ เพราะว่าต้นอ่อนนะครับ ศัตรูเพิ่น ทางใบนะครับ เต่าทองเต่าเหลืองนะครับ เต่าทอง เขาจะมากินกินใบนะครับ กินใบบ่ว่าจะเป็นหนอนนะครับหมอนผีเสื้อ ไอ้ศัตรูต่างๆนะครับ เขาจะมาลงในช่วง ไอ้ต้นอ่อนต้นหน่อยนะครับ นะครับเราเตรียมไว้ เราเตรียมไว้เลยนะครับ แล้วก็ สองมือฉีดนะครับน้อยๆนี่ครับ อ่อยไปพ่นไปบางๆไปนะครับไล่ไป เพราะว่าเขาศัตรูนี่เยอะอีดีนะครับ ผม อาจจะพาไปชมไอ้ ต้นอ่อนนะครับตัวไอ้ต้นต้นแตงโมนะครับ แตงโมอายุแปดมือนี่มัน ลักษณะส่ำใดแล้วนะครับ ผม นี่นะครับ แตงโมอายุ แปด วันนะครับผม เอา ใส่อย่างแน่นะครับ คือใส่แต่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยห้องปุ๋ยห้องพื้นนะครับผม ก็ใบที่ ที่ซีนะครับจอออกมานะครับ ออก ซี ซีหาน่าจะ นี่อายุแปดมือนะครับ ถือว่าโตเร็วนะครับโตเร็วอยู่นะครับ นี่ ครับโตเร็วสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็คงจะ อัปเดตไว้ให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า การดูแล การรักษานะครับ แต่ละช่วงแต่ละวัยนะครับผม นี่นะครับ เขาได้แปดมือแล้วนะครับผม ต้น ต้นน้อย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับผมอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ นี่นะครับ อายุแปดวันนะครับผม ครับ การดูแล บ่ได้ยากนะครับ คือเราต้องเตรียมเชื้อรากันเชื้อรากันเปื่อยไว้ มียากันเปื่อยแล้วก็ยาไล่แมลงนะครับ เป็นฮอร์โมนบำรุงนะครับ ก็แล้วแต่ผู้ถนัดผู้มักนะครับผม นี่นะครับ อายุแปดวันแล้ว ก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ ตัวเต็มวัยนะครับ ตามเกณฑ์ กับก็ฝากกด ติดตามนะครับ กดติดตามให้นำนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับและอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผม ของแตงโม เจอกันคลิปหน้าครับผม